สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผม
ตอนนี้อยู่ที่นครพนมนะคะ อยู่ ลาน พระอะไรนะ
จำไม่ได้
มายังดีกับจำไม่ได้ เดี๋ยวนะคะดูก่อน
บรรยากาศตอนนี้คือเฮ้ยตัว มันเรียกตัวเองนะ
เสือ
เสือนะมันเรียกตัวเอง ว่ามานี่มานี่ไป
ลานพญาศรีสัตต
นคราช
นคราชนะคะ
ที่จังหวัด
นครพนมค่ะ เราเคยมาไหว้นะคะ เคยมากราบขอพรเพิ่นเที่ยวหนึ่งนะคะ อ่ะสองปีแล้วเนาะ
เนี่ยท้องจี
สองปีที่ผ่านมานะคะ ก็เลยมีโอกาสพอดีฝัน อุ้ยบอกมันหรอกขนขี้หลุมเสีย
มันจะปวดฉี่ติ
โอ้ ฝัน อยู่ดีๆก็นอนฝันแม่พี่น้องฝันเห็นเพิ่นก็เลยเห็น ชวนอโนมา ชวนมาได้โดนเติบแล้วล่ะค่ะบ่บ่ได้มีมือว่าง พอดีว่าอันพากันมางานอยู่หนองคาย ก็เลยถือโอกาสมานะคะ
ไปสิไหม
อันนี้มากับผีบ้านะคะ
สวัสดีครับ
มากับผีบ้า
ไอรักสิทธิกรครับ
ฮะไอ้ก่อ
ฮะ เฮียงก่อน
ไอ้
ไอรักสิทธิกร
ไอ้อะ
ผู้ใดวะ
เฮียงวะ
อ๋อ ไอรัก
ไม่รู้จัก
ถือไหมไอรักสิทธิกร
โอ้ยกับวันผู้ใด นอน นอนเรียก
เอาที่จอดรถหนังเขาจะเอาลงที่ยังแบบ
เอ๊ะ
มันเป็นทางจักรยานลง นั่งหมอง
นักเล่นอีหลีวะ
ถ้ามีน้องเมืองบรรยากาศครับ
เป็นตลาด
เรือสำราญ
พ่อนี่ไงตลาดอินโดจีน
แต่แม่นก็ว่าอยู่นั่นดิ
เอาเรือมันคือขาฝากมากสันปะ
เอาขางมาทีเดียวไปบ่
เอากันเรือสามพัน
ไปบ่เล่า
ไปอย่าง
เอาได้เหรออ่าอย่างนี้ได้
แล้ว
อ๋อที่เขาลอยอยู่ท่าตรงนั้นใช่ไหม
ได้ เออหาเรือ
ขึ้นไปหันกับมีหยังมาที่นี่ป้าตรงนี้
ปลา
อุ้ย
เอาตามมาเอาขาฝากแบบนี้มันจะเป็นจังไดวะถ้าต้องไปจ่ายขายอีหยังวะ
เอ็นเดียวก็ต้องไปติดต่ออยู่หันเดียว
ติดต่อเราก็ต้องไปติดต่อตรงนั้น
อยู่อัน ไอ้คือจังเขาขามภาพ
อะไรน่ะลอยมาน่ะ
ขยะ
เครื่องแขนคน พี่น้องเบิ้งเรือค่ะ ดูนะคะ อันนี้เป็นเรือสำราญนะคะ แม่โขงพาราไดซ์ครูซ
มาของมุมเร็วๆ <laughs> สวัสดีพี่น้องเด้อครับ ถือตะกล้องครับไม่ได้ออกกล้องเทียมผมเลยออกกล้อง
ค่าจับกล่องจักบาทจ้ะ
ไอ้รอบบ่หลายครับแต่บ่ไล่ใจคือใคร
สวัสดีครับตอนออกกล้องตลอดครับไม่ได้ถือกล้องเทียครับ
<laughs> บ่ได้ถือกล่องถือโทรศัพท์ วันนี้เรามานะคะ
ว่าอยู่เบิ่งมื้อคืนนี่
มากันมากันสามตัวค่ะ นอนก็นอนด้วยกันนะคะกินก็กินด้วยกัน
นี่คือว่าไอ้
นอนก็นอนห้องน้ำกัน
ไอ้ว่า
ห้องน้ำก็แย่งกันเขา
ไอ้ว่าเป็นหยังคือเป็นมันคือมีห้องมาที่บ่ได้เที่ย
น้ำมันสูงสูง
อืม
หาเรื่อง
ว่าอยู่
ก็ปวดจมูกว่ะ
โอ้ตาย
มองจอด ไม่อยากจะพี่มองจอด
มันก็มันก็ย้านบ่มีแล้วเนาะจอดพุ่นแล้วฮะ
หลายเลย หลายเลย มาเข้าไปขี่มาไป จะย่างไปทาไป
เอ๊ะ เอมี่ไปยืนไป
โอ้
เออเอไปยืนไปก็จะเดี๋ยวรถมา
อุ้ยจอดไว้ตรงนั้นเลยไม่เป็นไรหรอก
ยืนดูดิ อุ้ยต้องมีพิธีอะไรด้วยเหรอ
เพิ่น ไม่รู้อ่ะ
ไม่ไม่ใช่พระทุ่ม
เออ
เสร็จจากนี้เราก็จะไปที่
ธาตุพระธาตุพนมนะคะ
พระธาตุพนมนะครับ
พระธาตุพนมก้มกราบอีก
คันได้ออกบ้านนั่นว่าเขาบ้านจักเกียเฮากันเลย วันนี้เราออกจากบ้านมา ต้นตาลออกบ้านมาหนึ่งอาทิตย์ค่ะ แต่ว่าอาโนกับเมวิกาวันนี้วันที่
เหมือนเขาเจ้า เหมือนเหมือนเขาเจ้ามีงานบวงสรวงอะไรเลยวะ
สาม วันนี้วันที่สามค่ะแต่ว่า
โอ้ยางหุมไม่ยางหุม
เออแสดงขึ้นมากันยางตากแดดฝรั่ง
โอ้คือบอก บอกภาษาอีสานก่อนเออเอาไหม แต่ว่าบ่มีเสื้อผ้าใส่ค่ะพี่น้องแล้วเบิ่งว่ากันใส่เสื้อผ้าตัวเก่ายังบางคืนจังสีกับผ้ากันซักแม่ค่ะ
ไข่ไข่อย่างเดียวครับพี่น้อง
เฮ้ยผ้าถุงคืองามแท้
พี่น้องครับไข่อย่างเดียวครับอันผมไปสอยดาวได้แฟบมากครับก็เลยได้ซักผ้าครับ
อีหยัง ได้อันได้ฮอดอุปกรณ์นั่น <coughs> ล้างถ้วยล้างจานพี่น้องทั้งอุปกรณ์ซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มก็ได้
มันพอหัวเขาสิมาเที่ยวต่อ
เออ <coughs> นี่เป็นบรรยากาศนะคะ
เหมือนเขาเจ้ามาลำเลยนะ
เออไปย่างไปเบิ่ง
ชิมิ <laughs>
พี่น้องเอ้ยขากับเจ็บ แต่ว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยมันมันไม่มันไม่มันบ่ปวดไหมมันบ่อันนี้ไหม
เฮ้ยขนมจีบซาลาเปา
นึกว่าแม่นอน นึกว่าแม่นอนตึงสุดแล้วมันสิปวดปะครับมันบ่ปวดเอง คือว่า โอ้ยบุญหลายสายเงาบุญหอดยอดเกี่ยวบุญมีพลาอยู่บุญสู้พลาสูง
กินขนมจีบจัง
นะบุญกวางเดี๋ยวหลัง
เว้ยเว้ยบุญยังบุญกวางเดี๋ยวหลัง
แล้วเราบ่อยมันไหลบ่อยมันไหลไปกันอ่ะ
มันเปิดเพลงก็คืออาย
นี่ อันนี้เพิ่นล่ำอยู่นั่นไหม เออ
โอ้
ลำบวงสรวง เหมือนแบบว่าจ้างนางรำนี่นะ คล้ายๆกับคำชะโนด
เหมือนเพิ่นมาขอแบบได้จังซี่
เออ
หนูกินไม่ได้น่ะ
ไปฟังยางห้อง
ไปอเมซอน
ชักชายไปกันนี่ได้แดดจะร้อน
ถ้าเจ้าก็สิมาขอไว้ถ้าเจ้าก็สิได้ถ้าเจ้าก็สิมาล่ำเนาะ ลุกยังอ่ะ ข้างล่างเป็น เนี่ยตรงนี้ข้างล่างเป็นร้านอัน อันนี้หรือเปล่าเป็นร้านอะไรนะ ร้านกับเขาวนะเห็นข้างล่าง
ไม่ส่วนมากมันขายเสื้อผ้าไม่ใช่เหรอ
ดู คาเฟ่
มาถึงแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โดนๆเทียครับพี่น้องครับ ได้มีโอกาสนะครับผม ได้มากราบไหว้ครับด้วยความศรัทธา จำได้ว่ามาตั้งแต่สองปีที่แล้วครับ ผมก็คิดอยู่ว่าผมจะได้มาอีกมาอีกอีหลี ช่วงนี้เราก็จะเที่ยวบ่อยนะครับ <laughs> เที่ยวดู
อันละร้อย
ไอเราจะเอาด้วยกันหรือว่าคนละอัน
เอาคนละอัน
คนละอัน
อันเอาที่ให้หนูอีกอันหนึ่งนะคะที่ให้หนูอีกอันหนึ่งนะคะ ห้าร้อยนะคะ เอาอีกข้างหนึ่งค่ะ เอาอีกข้างหนึ่งค่ะ
เอา
เอาอันนั้นอันละร้อย
ฮะ เอาละร้อย ครับพี่น้องครับขออนุญาตพี่น้องเด้อบัดนี้ผมจะขอไป อ่ากราบนะครับ นมัสการนะครับผม พญาศรีสัตตนาคราชนะครับพี่น้องครับพี่นายก็ฝากพี่น้องติดตามทางแฟนเพจเมวิกาธิดาพรเสียงระฆังทองช่อง YouTube เมวิกาธิดาพรเสียงระฆังทองพร้อมด้วยช่อง YouTube อโนสลันเดอร์ครับพี่น้องครับทางแฟนเพจนี่ใส่เพจเดียวกันครับพี่น้องครับยังไงก็ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ มาหอจอดถึงแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ พระธาตุพนมนะครับพี่น้องครับ เข้ามาทำการ ไหว้แล้วครับพี่น้อง แล้วก็ นั่งสมาธิครับพี่น้อง อากาศตอนนี้ผู้คนก็ เริ่มมาก กันหลายครับพี่น้องครับเพราะว่าแดดร้อนแล้วตอนนี้ เป็นไงบ้างครับ เย็นดีป่ะ ก้มหน้าก้มตา ครับจากธาตุพนมครับพี่น้องครับตอนนี้เราก็ จอดปั๊มน้ำมันครับเติมน้ำมันครับพี่น้องเข้าห้องน้ำเรียบร้อย เราก็จะเดินทางกลับ กาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับทริปทริปนี้ยาวๆ เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านครับ เมื่อไหวแล้วครับหน้าตา ตุ๊กตาหนารถ จะหลับแล้วจะนอนข้างหลังไหมล่ะ
ไม่เบล
ฮะ
น้องมีเงาขาด
เอาไม่ปวดขาบ่
วัก
ฮะ
เดี๋ยวก่อน เวลาทำใจก่อน อยู่ประมาณงานตกงานกาไปนั่งหลัง
เอาเดินทางกลับครับพี่น้องครับ ไปกันเลย